คือเกิดมายัเปียนเนคือเกิดมายัเปียนเนคือเกิดมายัเปียนเนคือเกิดไปตัวอะไรเปลียนเนคือเกิดไปตัวอะรเปลี่ยนเนคือเกิดไปตัวอะเปลี่ยนเนคือเกิดทำงานอลาเรยอะรเปลียนเนคือเกิดทำงานเลาเรยอะเปียนเนอาบน้ำยชเรออาบน้ำยืชูเร အပနံရေချိုးရဲခုကအပနံရေချိုးဘဘင်းနေခုကအပနံရေချိုးဘဘင်းနေတလစီတလစီတလစီထမမပန်တလာရမင်းသိမတော်ဘူးလားထမမပန်တလာရမင်းသိမတော်ဘူးလားဟာရှာဒီဟာရှာဒီ หาอะไกินหน่อยสิเด็กคุกคามชาวเรือหาอะไรกินหน่อยสิเด็กคุกคามชาจเรลีชื่อเวดีชื่อเวดีฉันซื้อไว้แล้วงาเวราำบิบีฉันซื้อไว้แล้วงาเวราำบิบี